พี่น้องสิไปย่างอยู่เบิดมือมันบ่ไหวดอกครับพี่น้องแต่ว่าถ้าใส่อันนี้เข้าไปครับมือนึงนี่เคยได้สามไร่ห้าไร่อาจจะเป็นสิบไร่แบบบ่ได้ย่างอันนี้คือความง่ายของการไถนาครับวิธีใหม่การทำนาครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับทุกคนทุกคนครับช่างปาวคนเฝ้าไร่อยู่บ้านหนองบัวเงินตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับผมวิธีใหม่การทำนาครับแบบบ่ได้ย่างอ่าสำหรับฮ่องเต้ออนเฮาครับใส่ได้กับรถไถทุกรุ่นเด้อตัวตัวนี้ตัวเทสเป็นหางบีกิวอ่าเครื่อง อี ที เก้าห้าครับบ่ได้บ่ได้ส่งผลกับอ่ารถแต่อย่างใดครับบ่ได้กินกำลังรถครับฮ่องเต้เฮามันน้ำหนักเบาแล้วก็การ control ง่ายครับเป็นฮ่องเต้ออนครับเวลาเลี้ยวเวลาเขามุมเขายังบ่ได้บ่ได้ลงรถอันนี้คือความง่ายของการไถนาครับพี่น้องสิไปย่างอยู่เบิดมือมันบ่ไหวดอกครับพี่น้องแต่ว่าถ้าใส่อันนี้เข้าไปครับมือนึงนี่เคยได้สามไร่ห้าไร่อาจจะเป็นสิบไร่หรือว่าสิบกว่าไร่แล้วแต่สมรรถนะของผู้ไถสบายคืออย่างนี้รูปแบบงานของมันครับของผมก็จะมีสลักไปให้เด้อพี่น้องเด้อครับนี่เป็นแถมไปกับฮ่องเต้กับสลักก็จะเป็นสลักใส่ร่วมกันก็ผานก็ได้หรือบ่ใส่ร่วมกันก็ได้อันนี้ผมใส่แบบง่ายๆให้เบิ่งครับส่วนนี้ก็จะเป็น แอลออนครับพี่น้องแอลออนก็จะเป็นออนบนออนล่างหมุนสวิงซ้ายขวาแล้วก็การสูงต่ำของล้อมันจะบ่ส่งผลแต่ว่ามันทั้งหน้าความทั้งหลังก็บ่ความนะน้ำหนักเบามากครับสามสิบแปดกิโลกรัมครับส่งบริษัท แปด Express ทั่วประเทศได้ครับสำหรับล้อของเฮาครับลูกปืนจะเป็นลูกปืนสองพ่วงครับเป็นลูกปืนเป็นลูกปืนชนิดเดียวกันกับผานครับพี่น้องก็รู้จักอยู่แล้วแหละว่าลูกปืนผานมันทนซำใดครับนี่เฮามาใส่ล้อเป็นลูกปืนเบอร์เดียวกันมันจะหาอะไรง่ายครับดุมหัวโตลูกปืนเบอร์เดียวกันก็ผานเลยไปบอกว่าเอาลูกปืนผานเบิ่นเอาให้โลดครับง่ายบางนั่งนี่ก็ขยับได้ครับพี่น้องรถยี่ห้อใดหางรุ่นใดก็ตามหางสั้นหางยาวเฮาสามารถสิคลายน็อตหมองนี้ขยับเข้าออกตามระยะของหางหรือว่าตามระยะของขาแต่ละบุคคลที่นั่งนะเอาเอาที่พอดีพอดีเจ้าของนั่นแหละคือนั่นตั้งได้ตั้งเขาออกได้ใช้ให้มันได้สำหรับปลามันของเฮาก็จะมีห้องเต้น้อยห้องเต้น้อยสำหรับเขาล่องมันอย่างเดียวล้อน้อยๆขนาดกระทัดรัดน้อยๆเกาะใส่ผานไปอาดลาดคือกันโอ้ยสบายครับผมสบายเลยหน้าน้ำนี่ดีจอดก็ได้สำหรับฮ่องเต้ชุดหนึ่งกับพี่น้องถามมารับเองอยู่บ้านอยู่เฝ้าไร่ก็อยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทพี่น้องให้ส่งให้ไปฮอดบ้านเก็บเงินปลายทาง หกพันเจ็ดร้อย บาทประเทศครับผมส่งไปตั้งแต่เชียงใหม่ปีนี้ได้ไกลสุดเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ก็ส่งอยู่มาเลยครับผมอยู่นี่ละบ้านหนองบัวเงินนี่แหละครับตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายมีตัวรีวิวให้พี่น้องได้ลองเบิ่งซะก่อนจังซื้อก็ได้บ่ได้ยากเข้าไปที่เพจคนเฝ้าไร่หรือว่า Facebook คนเฝ้าไร่ Facebook ช่างปาวคนเฝ้าไร่หรือว่าเข้าไปที่ YouTube คนเฝ้าไร่ครับเขาได้ทุกช่องทางติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองครับผม